สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็พาทุกคนมาชมต้นใบแมงลักสวยๆค่ะ ที่นี้ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็แบบงามเต็มที่แล้วค่ะ ก็ ไม่มีเวลานะคะที่จะเก็บทานค่ะเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มออกดอกค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะนี่ก็มีวิธีง่าย ๆนะคะ ที่จะทำยังไงให้ต้นใบแมงลักของเรายังสวยนะคะ ในระหว่างที่เราไม่ได้เก็บทานค่ะ นั่นก็คือนะคะ ถ้าเขาเกิดดอกแบบเนี้ยเราจะต้องทำการ นี่นะคะทุกคน ตัดดอกเขาทิ้งไปค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าใครนะคะปลูกต้นใบแมงลักไว้ที่บ้านแล้วก็มีดอกแบบนี้นะคะ เราจะต้องทำการเนี่ยค่ะ ตัดดอกเขาทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ วิธีนี้ไม่ยากค่ะ ทุกคนสามารถเอาไปทำได้นะคะ ถ้าใครปลูกต้นใบแมงลักไว้ที่บ้านแล้วก็เกิดดอกแบบกระถางของนี้นะคะ เราเก็บทานไม่ทันค่ะ ก็ตัดดอกเขาทิ้งไปนะคะ เขาก็จะยังสวยแล้วก็งามยังสาวแล้วก็เก็บทานได้ไปยาวๆค่ะ